น้องเดีย เกาะยืนนะลูกเกาะยืนแล้วหนูทำอะไรคะ ฮะ ยืนเลยลูก น้องเดียยืนเลยค่ะ เกาะเลยค่ะลุกเลย เกาะเลยค่ะลุกเลย <laughs> พยายามพยายามเข้า พยายามก่อน พยายามก่อนค่ะ เดี๋ยวเอ้ย พยายามก่อนไหมลูก จะยืนแล้วเหรออ่ะ มาแล้วคานมาแล้วจะมาเอานมแล้ว เอาละนึกว่าจะมาเอานม เว้ย อะไรอะลูกเอามาให้แม่ ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ ออกตัวจากตุ๊ตุ่น อ่ะดึงมาอีกแล้วเอามาให้แม่ เอานมเอานมไหม ไปดึงอะไรจากตุ๊กตุ่น ฮะ ไม่เอาไม่ดึงแล้วไม่ดึงแล้ว ตัวนี้มันไม่ย่อยนะ อ่ะ เนี่ย จับนี่ อยากยืนเหรอคะ เกาะอยู่นานแล้ว เกาะอยู่นานแล้วนะ นักสำรวจตัวน้อย หมุนดิลูก เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว หมุน หมุนดิลูก หมุนไหม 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 หมุนไหมคะ <laughs> ตัวนั้นหมุนไม่ได้หรอก เข้าไปใกล้ๆ <laughs> ปล่อยให้เขา หมุนเล่น เอง <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะแต่ปล่อยให้น้องเล่นก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ